นักลงทุนสถาบันกำลังหลั่งไหลเข้ามา ซี เอส โอ ของบริษัท CoinShares เผยนักลงทุนสถาบันกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหา Bitcoin ครับ เมลเทม เดเมโรครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์หรือว่า ซี เอส โอ ของผู้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัลรายใหญ่อย่าง CoinShares ครับ กล่าวว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยดูเหมือนจะเดิมพันกับการเพิ่มขึ้นของราคา Bitcoin ที่อาจจะกำลังเกิดขึ้นนะครับ ในการให้สัมภาษณ์ครั้งใหม่กับ ซี เอ็น บี ซี ครับ เดเมโรก็ระบุว่านักลงทุนเนี่ยได้ทุ่มเงินไปกับผลิตภัณฑ์การลงทุน Bitcoin เมื่อไม่นานมานี้ครับ เธอก็ให้สัมภาษณ์ตรงนี้ครับว่าถ้าเราดูที่กระแสเงินที่ไหลเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ใน Bitcoin เราได้เห็นการไหลเข้ามาของเม็ดเงินเป็นเวลา หก สัปดาห์ติดต่อกัน เราเห็นกระแสนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในเดือนสิงหาคม จากนั้นเราเราเห็นการเทรดใน volume ที่เรียกได้ว่าคงที่และต่ำมาก ช่วงหกสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นการเคลื่อนไหวที่มากขึ้นและ volume เทรดที่เพิ่มมากขึ้น ขณะนี้เรามีกระแสเงินไหลเข้าสู่ผลิตภัณฑ์ Bitcoin มากถึง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม เราได้ก้าวข้ามผ่านระดับเดิมนะฮะในปี สองพันยี่สิบสอง ไปแล้ว ดังนั้นดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวบ่งบอกว่านักลงทุนสถาบันกำลังเริ่มเสาะหาโอกาสการลงทุนใน Bitcoin ที่อาจปรับตัวขึ้นในสิ้นปีและช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้า เดเมเลอร์ครับยังกล่าวอีกว่าเธอคิดว่าทาง เอส อี ซี หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แล้วก็ ตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกานะครับจะอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ภายในสิ้นปีนี้ครับอย่างไรก็ตามเธอระบุว่าอาจใช้เวลาสักระยะกว่าเงินทุนจะเริ่มไหลเข้ามาสู่ Bitcoin อี ที เอฟ หาก เอส อี ซี อนุมัติผลิตภัณฑ์การลงทุนใน Bitcoin ที่ถูกตั้งความคาดหวังเอาไว้อย่างสูงเนี่ยนะครับ เธอกล่าวว่าฉันคิดว่ามีความคลั่งไคล้ที่จะลงทุนใน Bitcoin จากหลายหลายหลายที่เลยนะฮะคำถามก็คือว่ากระแสเหล่านั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เร็วแค่ไหนฉันคิดว่าอาจใช้เวลาสัก สองถึงสาม ไตรมาสแต่ขอย้ำอีกครั้งว่าความต้องการนั้นมหาศาลมากจริงๆก็เธอเชื่อมั่นครับในเรื่องของ Bitcoin อี ที เอฟ ที่น่าจะผ่านนะแล้วก็ กระแสเงินสดต่างๆการลงทุนต่างๆจากสถาบันต่างๆจะเริ่มทยอยเข้ามาซึ่งจะช้าหรือเร็วอันนี้ก็แล้วแต่ว่าที่ไหนเขาเตรียมตัวมาอย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าเข้ามาแน่นอนคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันถ้าเกิดว่ากระแส Bitcoin อี ที เอฟ มาได้จริงๆอาจทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาเพิ่มสูงขึ้นอย่างคาดไม่ถึงก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นไปตามที่ เดมิโรได้กล่าวไว้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy นะฮะทุกวัน แปดโมงเช้าด้วยนะครับทางไทยทาวครับช่องนี้ทำคอนเทนต์ดีเพื่อคนไทยทั่วโลกนะฮะติดตามข่าวสารและดูไปด้วยกันนะครับผม ฝากเติมกำลังใจกันด้วยนะฮะเติมเงินไว้ที่ True Money Wallet ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับเท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณนะครับหรือว่าอยากจะเป็น member ของช่องนี้แบบเป็นทางการกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ครับแค่นั้นเลยแล้วคุณก็เลือกเลยว่าอยากจะเปย์แบบไหนตามใจคุณเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ